ติดตั้งปั้มออโต้ไม่ถึงวันนะครับ เห็นผลเลยครับ ประปาหมู่บ้านไม่ไหลนะครับ เนี่ย ได้ใช้งานจริงนะครับ ก็ แค่เอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ เอาเบรกเกอร์ขึ้นรอแป๊บหนึ่งนะครับ ปั้มออโต้ก็จะทำงานเนี่ยนะ น้ำไหลแรงนะครับ สามารถล้างจานหรือซักผ้า ทำกับข้าวได้สบายๆนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ พอ เราเลิกใช้นะครับ พอเราเลิกใช้งานเราก็ เดินมา ปิดเบรกเกอร์นะครับ ปิดเบรกเกอร์ลง หรือเราจะยกค้างไว้เลยก็ได้ ตอนเย็นๆพอน้ำไหลปกติค่อยมาเอาเบรกเกอร์ลงก็ได้นะครับผม เนี่ยแบบนี้นะครับ ก็จะประหยัดไฟขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถแก้ปัญหาน้ำไม่ไหลในหมู่บ้านได้สบายๆนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่างทำนานนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาชมการติดตั้งปั้มออโต้บวกบายพาสนะครับ แก้ปัญหาน้ำไหลบ้างไม่ไหลบ้างของหมู่บ้านนะครับผม ก็ติดตั้งเองนะครับ ผมได้ทำการซื้อนะครับ ซื้อถังเก็บนะครับ เป็นถังเก็บน้ำขนาดพันลิตรนะครับผม แล้วก็ ปั้มออโต้นะครับ ปั้มออโต้นี่ราคา สามพัน บาทนะครับ ราคา สามพัน สามพันหนึ่งร้อยแหละนะครับ ยี่ห้อเนี่ยยี่ห้อเนี่ยตอนนี้ก็กำลังทำงานนะครับ เนี่ยยี่ห้ออะไรเนี่ยเนี่ยนะครับ อ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับ อ่านเอาเองนะครับ เทอร์คิวหรือเปล่าอ่านว่าเทอร์คิวนะครับ เทอร์คูหรือเทอร์คิวนี่แหละ อ่านภาษาอังกฤษไม่ไม่แข็งแรงนะฮะ ก็เป็นการใช้งานแก้ปัญหา น้ำหมู่บ้านไหลบ้างไม่ไหลบ้างนะครับ โดยทำการต่อเป็นออโต้แล้วก็บายพาสนะครับผม เดี๋ยวจะมาอธิบายวิธี ใช้งานให้ดูนะครับผม ตอนนี้น่าจะมีคนใช้งานนะครับ อันนี้คือผมยังไม่เดินสายไฟนะอันนี้คือผมเดิน ให้ดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานของมันนะครับผม สำหรับหลักการทำงานของปั้มออโต้บวกบายพาสนะครับ ก็ง่ายๆนะครับผม ก็จะทำการต่อครับ ต่อน้ำนะครับ ต่อน้ำเนี่ยนะครับมิเตอร์นะเราเอาเป็นมิเตอร์นะครับ มิเตอร์หมู่บ้านนะครับผม ต่อตรงมานะครับ ทำการแยกสามแยกเข้าไป ที่ถังพักนะครับ ถังพักน้ำนะครับผม สามแยกเข้าไปถังพักน้ำส่วนตัวด้านล่างนี่คือ ผมต่อเข้าไปใช้งานที่สวนนะครับ อันนี้คือไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ คือตัวนี้คือจะใช้งานประปาหมู่บ้านนะครับ เข้าไปถังเก็บพูดง่าย สามแยกเข้าไปถังเก็บนะครับ แล้วก็ ผ่านมานะครับ ถึงจุดนี้ จุดนี้จะเป็น เขาเรียกว่าสวิงเช็ควาล์วนะครับ เป็นวาล์วที่ทำให้น้ำไหลได้ทางเดียวนะครับ คือน้ำจะไหล เข้าไปฝั่งเดียวนะครับ สวิงเช็ควาล์วนะครับ ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับลูกลอยนะครับ เปิดปิดน้ำแต่จะเปิดปิดน้ำทางเดียวนะครับ ผมใช้สำหรับ การเช็คน้ำนะครับ ให้เดินทางทางเดียวนะครับ ได้เดินได้ทางเดียว จะเดินกลับไม่ได้นะครับ จะเดินกลับไม่ได้เป็นสวิงเช็ควาล์วนะครับผม แล้วก็จะเดินเข้าไปในบ้านเลยนะครับ ตรงเข้าไป เข้าไปบ้านนะครับ สังเกตได้ว่าจะมีสวิงเช็ควาล์วสองตัวนะครับ จุดนี้ ป้องกันไม่ให้น้ำ ที่เรียกว่าเป็นบายพาสเนี่ย วิ่งตรงไปเลยนะครับ ไม่เข้าไปที่ปั้มออโต้นะครับ คือจะวิ่งตรงเข้าไปในบ้าน กรณีนี้คือกรณีน้ำไหลปกตินะครับ ผมน้ำไหลปกติคือเราไม่จำเป็นต้องใช้ปั้มออโต้เลยนะครับ ถ้าน้ำไหลปกติเราก็แค่ถอดปลั๊กนะครับ เนี่ย น้ำไหลปกติแค่ถอดปลั๊กออกนะครับ ประปา ในบ้านเราก็ใช้ได้ปกติเลย ไม่มีปัญหาเลย แต่ณเมื่อไหร่นะครับ เนี่ยณเมื่อไหร่ที่น้ำประปาหมู่บ้านไม่ไหลเนี่ย สมมตินะครับ น้ำประปาหมู่บ้านไม่ไหลคือเป็นการปิดวาล์วหรือน้ำไม่ไหลนะครับ สมมตินะ น้ำไม่ไหลแล้วนะครับ ผมคราวนี้ ปั้มออโต้ก็จะเริ่มได้ทำงานแล้วคราวนี้ทำงานแบบไหนนะครับ เราก็จะติดตั้งเบรกเกอร์ไว้ที่ในบ้านนะครับก็จะติดตั้งเบรกเกอร์ไว้ในบ้านจุดหนึ่งถ้าน้ำประปาไม่ไหล ก็จะทำการยกเบรกเกอร์นี้คือสมมตินะครับ สมมติเอาเพราะผมยังไม่ได้เบรกเกอร์นะ ก็สมมติว่าเราก็เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไป ตอนนี้ปั้มออโต้ทำงานแล้วนะครับ มีคนใช้งานที่บ้านนะเนี่ย พอไม่มีคนใช้งานมันก็จะหยุดไปนะครับ คราวนี้หลักการทำงานของออโต้คราวนี้ ถ้ามีคนเปิด ใช้งานน้ำในบ้านนะครับ มันก็จะดึง ออกมาจากถังเก็บนะครับ เนี่ย ดึงมาจากถังเก็บเข้าปั้มออโต้นะครับ เข้าปั้มออโต้วิ่งเข้ามา ปึ๊บผ่านเช็ควาล์ว เข้ามาในบ้านนะครับ เข้าไปใช้ในบ้าน จะไม่วิ่งกลับมาที่มิเตอร์นะครับ เพราะว่ามันมีสวิงเช็ควาล์วนะครับ กันน้ำกลับนะครับ เนี่ยคราวนี้เรามาดูนะก็จะเปิดน้ำให้ดูนะครับ น้ำ อันนี้คือเป็นใช้งานออโต้นะนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินมาเปิดน้ำให้ดูนะนะครับ เนี่ยเนี่ยคือ ก๊อกน้ำผมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมทำก๊อกน้ำหนึ่งตัวไว้ตรงนี้ เนี่ยน้ำแรงนะครับ เนี่ย แรงเลยนะครับ ออโต้ก็จะทำงานนะครับ ปั้มออโต้ทำงาน นะครับ น้ำไหลแรงนะครับอันนี้แต่พอปั๊มปิดครับคราวนี้เรามาดูผมจะไปปิดนะ ปิดน้ำนะครับ ผมปิดน้ำ มาดูออโต้ ออโต้ก็จะทำงานสักพักนะครับ สักพัก มันพอแรงดันได้ที่มันก็จะหยุดนะครับ เนี่ยหยุดแล้วนะครับ กรณีคือปั๊มออโต้จะดึงน้ำจากถังที่เราเก็บไว้เนี่ยนะครับ ดึงน้ำจากถังที่เราเก็บ เพื่อจะมาใช้งานระหว่างที่น้ำประปาหมู่บ้านไม่ไหล แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าน้ำประปาหมู่บ้านไหลเมื่อไหร่นะครับ ไหลยังไง ไหลตอนไหน ก็ง่ายๆแค่เราถอดปลั๊กนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ ปั้มออโต้นี่จะใช้เฉพาะตอนที่ เราต้องการใช้น้ำจริงๆ เช่นเราจะล้างจานนะครับ เราก็ไปยกเบรกเกอร์ขึ้นเสียบปลั๊ก แต่พอเราล้างจานเสร็จนะครับ เราก็ ถอดปลั๊กออกอย่างเงี้ย ถอดปลั๊กออกเลย ถอดปลั๊กออก ออโต้ก็จะไม่ได้ใช้ ก็ใช้น้ำหมู่บ้าน แต่ถ้าน้ำหมู่บ้านยังไม่ไหลอีก เวลาเราจะล้างจานอีก ก็แค่ยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ยกเบรกเกอร์ขึ้น ออโต้ทำงานใช้น้ำจากถังที่เราพักไว้ ถ้าเราใช้น้ำเสร็จแล้วก็ปิด เบรกเกอร์ลงนะครับ พอเย็นๆมา น้ำประปาหมู่บ้านไหลปกติน้ำประปาหมู่บ้านไหลปกตินะครับ เราก็ไม่ต้องมายกเบรกเกอร์ตัวปั๊มตัวนี้ขึ้นนะครับแล้วก็แค่ใช้ เนี่ย เพื่อน้ำประปาหมู่บ้านไหลนะครับ น้ำก็จะไหลเข้าถังเก็บอัตโนมัติเพราะว่าถังเก็บเราใส่ลูกลอยไว้นะครับมันก็จะมี พักน้ำเต็มไว้ตลอดนะครับ พอถึงจุดกำหนดถึงจุดนี้ลูกลอยก็จะตัดน้ำอัตโนมัติน้ำก็จะอยู่ที่ถังเรานะครับผม หลักการง่ายๆนะครับ ลงทุนประมาณ ถัง สองพัน ปั๊มนะครับปั๊มออโต้ สองพัน ปั๊มออโต้สองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับราคา สามพันเอ็ด นะครับก็ตกตกประมาณ ห้าพัน นิดนึงรวมท่อรวมวาล์วรวมอะไรก็ประมาณ หกพัน นะครับ หกพัน บาทแก้ปัญหาน้ำไหลบ้างไม่ไหลบ้างในบ้านเรานะครับผม ก็พามาชมการ ติดตั้งปั้มออโต้บวกบายพาสนะครับผม สไตล์ช่างทำนานนะครับ ก็ใครจะเอาไปปรับปรุงดัดแปลงที่บ้าน ไม่หวงนะครับทำตามได้นะครับไม่หวง เดินสายไฟเรียบร้อยนะครับ ก็เดินไปใส่เบรกเกอร์ที่ จุดในบ้านนะครับผม นะครับ เดินเรียบร้อยนะครับก็เป็นปลั๊กยังคงปลั๊กไว้เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ ถอดออกแต่อย่างใดนะครับผมตัวปั๊มก็รับประกันสามปีนะครับสามารถไป เคลมได้เลยนะครับเคลมที่ร้านซื้อนะครับ นะครับ เดินสายไฟเรียบร้อยนะครับ พอเป็นโครงไม้เพื่อได้ตีเป็นโครงไม้ธรรมดาอ่าเรามาดูเบรกเกอร์นะครับผม นี่ครับจุดเบรกเกอร์ที่ทำการเชื่อมไฟนะครับ ถ้า อันนี้คือยังไม่ได้ยกขึ้นนะนะครับแล้วมาดูน้ำประปานะครับเนี่ย ก๊อกน้ำประปาไหลนะครับไหลปกติถ้าเป็นแบบนี้เรา ไม่ต้องยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เปิดน้ำแล้วน้ำไม่ไหลนะครับก็ให้เรายกเบรกเกอร์ขึ้น ยกเบรกเกอร์ขึ้น นะครับก็จะเป็นการก็จะเป็นการสลับไปใช้ ปั้มออโต้นะครับน้ำที่เราพักไว้แต่ถามว่า ถ้าเรายกไว้ตลอดเลย ปั้มออโต้จะทำงานยังไงนะครับปั๊มก็จะทำงานตลอดควบคู่ไปกับ น้ำประปานะครับแบบนี้ใช้ได้ไหมเปิดยกไว้ทั้งวันได้ไหมได้เหมือนกันไม่เป็นไรแต่จะเปลืองไฟเฉยๆนะครับเพราะว่าประปามันก็ดันมาอยู่แล้ว เรามายกเบรกเกอร์ขึ้นมันก็เลยทำให้ เปลืองเปลืองสองเท่าพูดง่ายๆนะครับแต่ข้อดีคือมันก็ไม่ทำให้เปลืองเฉยๆแต่ข้อดีคือ น้ำมันจะแรงมากนะครับ น้ำจะแรงตลอด ถ้าน้ำประปาไหลค่อย ปั้มออโต้ก็จะดันให้มันแรงขึ้นนะครับ แต่มันจะเป็นการเปลืองไฟนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เปิดมันก็ไหลอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ดังนั้นถ้าเรา น้ำไหลปกติเราก็เอาเบรกเกอร์ลง ไม่ต้อง ไม่ต้องยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นการประหยัดไฟไปในตัว ใช้แก้ปัญหาเฉพาะตอน น้ำไม่ไหลเท่านั้นนะครับ ใช้ระบบนี้คือแก้ปัญหาน้ำไม่ไหลนะครับผม